เอาบานนี้สำหรับ คนรวย รวยด้วยฉลาดด้วย ดูเป็นส่วนตัวด้วยนะไม่รวยห้ามดู รวยด้วยฉลาดด้วยไม่รวยถ้าไม่รวยเราก็เลื่อนผ่านนะ ถ้ารวยแล้วไม่ฉลาดก็เลื่อนผ่านอีกถ้ารวยแล้วก็ฉลาดซื้อต้องบานนี้เลยปกติ 120,000 ขายอยู่ 55,000 กว้าง 6 เมตร กว้าง 6 เมตรสูง 2 เมตร 5 เซนนะเหลือแค่บานเดียวสีดำ รวยด้วยฉลาดด้วยเข้าใจซื้อด้วย ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนซื้อตอนมันถูกเหลืออยู่ 55,000 นะสำหรับคนรวยนะ คนจนไม่ได้ บานนี้สำหรับคนรวยเท่านั้น รวยด้วยฉลาดด้วยเอาไปเลย 120,000 เหลืออยู่ 55,000 พร้อมติดตั้ง กรุงเทพปริมณฑลส่งให้ฟรีติดตั้งให้ฟรีนะเอาตามนั้นนะครับ